Because หลงใช่ไหม ไม่ใช่คุณผู้หญิงบอกว่าให้ซื้อมาแจกคนเลย
งานจัด meeting แฟนคลับนะคะของชาลีกามินค่ะคุณพี่ขา
สวัสดีค่ะทักทายเพื่อนๆนะคะชาวด้อมชามิน โอ้โห ทุกคนต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะสำหรับ
ที่บี ที เอส ปุณณวิถีนะคะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะมีอยู่สองชั้น
งาน meeting ของของทุกๆคนนะคะ แฟนคลับ FC ชาวเดซี่ ชาว
มาแล้วมาแล้วเจ้าของช่องมาแล้ว
ชามินนะคะที่จัดขึ้นโดย พี่ๆน้องๆนะทุกคน FC ที่รักกามินชาลีนะคะ
ฝากใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอฝาก
ตอนแรกที่ติดตามเนี่ย
กดแชร์ให้ช่องพี่ต้อมด้วยนะคะ
ทาง ทางผู้จัดนะคะ ทางเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าเป็นแค่งาน
พี่ต้อมกำลังไปทำธุระ
meeting ที่แฟนคลับ FC
ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่เคเค
ชามินมาพบปะกัน กามินกับชาลีน่าจะไม่ได้มาร่วมงานแต่ปรากฏว่า
คนเข้า คนมามาแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ มีน้ำให้เล่นด้วยนะทุกคน
เซอร์ไพรส์มากนะคะน้องมาร่วมงานนะคะทุกคน
จะมีใครโดดน้ำขอบคุณสำหรับใจส้มให้พี่ต้อมนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปบรรยากาศในงานซึ่งแอดตัดมาสั้นๆนะคะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยด้อมช่องนี้
ส่วนคลิปเต็มเดี๋ยวรอเสร็จงานแล้วก็จะอัปโหลดให้ดูแต่ว่า จะให้เพื่อนๆนะคะ
ขอบคุณใจส้มค่ะ
ได้ชมได้ดูช่วงที่กามินชาลีนะคะ
พี่ๆมีใคร
ทุกคนแจก
ดูอยู่แล้วได้มาบ้างคะ
ลอตเตอรี่แฟนคลับ FC ที่มาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณนะคะ มาตูมวอลกิ้งพี่มาตูมแล้วก็พี่ต้อมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต้อมกะละมังของพวกเรานี่ไลฟ์ให้ดูตลอดงานเลยค่ะทุกคน
สวัสดีนะคะทุกคน เอ่อมีงานสองวันนะคะ คุณพี่ขาจัดที่ บี ที เอส ปุณณวิถีนะคะชุดพี่มาตูมสวยครับ งานเริ่มเอ่อปิดหกโมง สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเดี๋ยวสักบ่ายๆนะคะ ก็จะมีกิจกรรม แจกของขวัญ เล่นเกม เรากดดันให้เขาโดดน้ำไหม หนึ่ง มีค่ะแฟนคลับมากันเรื่อยๆนะคะ พี่ๆจ๋าเพลงนี้เด็กหญิงเขาชอบ ใส่เสื้อสีขาวใส่พี่รู้ได้ยังไงอ่ะพี่
บ้างอ่ามายุ talk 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 บ้าง
แป๊บนึงทุกคน
ช่วงพูดคุย
เดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้าอ่า
อะไรร้อนวันเดย์ not not good
ได้ค่ะ มากลับเหรอ นี่นี่นี่
บอกก่อน
จะกลับอันนี้จะกลับอันนี้จะกลับเดินลายนี้เลย
อ่ะขอ ขอล่ามเกาหลีคนหนึ่งด้วยครับ แม่หาล่ามหา interpreter เกาหลี
ระวังตกน้ำนะลูก พี่จ๋าพี่จ๋าชิด
interpreter เกาหลีในนี้ไม่มีนะครับขอ
อุ้ยขอโทษ
ไม่มีตังค์จ้างเตียวนี้ ก็บอกก่อน now
เปิดมา แล้ว
how many months
Uh, this in Thailand. Uh, uh, F C M me, me, you know me.
เจ็ดอ่าเจ็ดเดือน
มีใครอยู่ตั้งแต่เดือน
เจ็ดเดือนหกเจ็ดหกเดือนเจ็ดเดือน
มกราบ้าง นี่อยู่ตั้งแต่มกรา
January me yes.
ใครอยู่ก่อนมกราบ้าง
เอ้ยเจมเบอร์
ขอบคุณมากผมขอบคุณมาก ถ้าเอาผมพูดก่อนแล้วกันก็ผมผมแบบขอบคุณจริงๆเรื่องเรื่องนี้เนี่ย
เดี๋ยวกั้นขาตั้งไง
มันจริงๆมันไม่มันไม่ได้เกิดขึ้นขึ้นง่ายมากแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นยากมาก ต้องบอกว่ามันเป็นความถ้าพูดตรงๆก็คงเป็นแบบอะไรนะ เป็น ไม่ใช่ผมลิขิตนะครับมันพูดถึงนักแสดงหนุ่มคนหนึ่งที่มีแก๊ง เอฟ ซี น่ารักน่ารักอยู่แล้วก็ และนักแสดงคนนี้มันก็ พากล้าพาไปจีบหญิงด้วย ต้องบอกว่าถ้าถ้าตอนนั้น จีบเงียบๆกับคุณซันที่ถือกล้องอยู่ก็ไม่มีใครได้รู้ต้องบอกว่าผมก็เป็นพี่ซันก็เป็นคนสำคัญหนึ่งมากนะครับที่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็เวลาจีบสาวก็ส่งให้เขาดูให้เขาดูให้หน่อยว่าคนนี้เป็นยังไงก็ดูข้อมูลกันใช่ไม่ถึงกับสแกนหรอกเพราะก็ดูหลายคนอยู่พี่ซัน
โยนโยนมาให้เปล่าพี่ ป่าบอก จะบอกพี่บอกบอกพี่พี่โยนโยนกรอบแล้วก่อน
จีบไม่เป็น แล้วก็สุดท้ายพอ ผมว่ามันเป็นดวงจังหวะหลายๆอย่างด้วยเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันก็มีหลายคนที่ที่ทำคล้ายๆกันหรือว่ามันเป็นการที่แบบแต่ละคนต้องมาเสียเวลา แล้วก็ดูแล้วก็มีความสุขปนไปด้วยกับแบบอะไรนะการจีบกันครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักขอบคุณทุกคนที่แบบ อยู่กันถึงวันนี้มีความสุขมากเข้าใจ เอ่อ and อ่ะ you want January จน now you want speak อะไร with
บรรยากาศเดี๋ยวถ่ายทุกคน
your fan
บรรยากาศเดี๋ยวถ่ายให้นะ ครับ
too much too much speak เลย Korea Korea anybody เข้าใจไทยเข้าใจ เข้าใจ
Okay, okay.
ไม่เข้าใจมีจะทำเป็นซึ้งไปก่อน
พี่ฮอกมาแล้วพี่ฮอก
어, 오케이. 여러분,
อ๋อ
어, 너무 행복.
เอาเป็นว่าไทยดีกว่าไม่เข้าใจ ไทย
น่ารักมากครับใช่พี่ฮอกสุดยอด
ไทย and English ผสมผสม mix mix smoothie ก็
스무디 mix you, 어, มีความสุขมากๆ just มีความสุข and
ขอปิดเอ็กโคนึกว่างานวัด
very long time, long time do do Charlie and me love and believe we thank you so much จริงๆกามินดีใจมากๆ
เออ
and เอฟ ซี Charlie love มากๆกามินจริงๆดีใจ uh, don't every everybody don't hate Charlie only.
ผมผมต้องบอกก่อนที่ที่ทำให้ผมอยู่มาได้ทุกวันนี้ต้องบอกว่า เป็นจากคนทุกๆคนนะ เราชาลี like ชอบ speak
Yes.
good good แบบแบบจริง
Good, good.
ๆ
Yes.
we we have บางครั้งเรามีช่วงเวลา we have easy easy speak นะ sometimes ชาลีก็ bad very bad bad with you bad อะไรบ้าง แต่ว่ามันก็ผ่านมามันเป็นเหมือนแบบชีวิต ผมเป็นคนชอบพูดตรงๆนะเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรบ้างก็มีไอ้เบสนะน้องที่มันอยู่กับผมมาพี่ซันที่จะอยู่ในช่วงที่ผมเครียด ถึงมันจะเป็นมุมมองที่น่ารักแต่ผมจะบอกให้กว่าจะผ่านอะไรมาได้เนี่ยผมเจอทั้งแบบทั้งเรื่องเครียด ทั้ง you and me ก็ fighting very good เนาะ เอ่อ
Yes, number one.
นี่ตอนนี้ we อ่า
อ่าคนจีนเอาให้คนจีนเอาแล้วใครสอนด่าเนี่ย
เรา before three week we we talk about fighting you and me แบบเออเราจะบายนวมนวมนวม แล้วก็ต่อสู้กัน you and me fighting ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ก็คือดีใจมากที่แบบผ่านมามีทั้งเรื่องโคตรทรมานโคตรผ่านอะไรมาได้ แต่ก็ดีใจ แล้วก็ได้ทำงานกันมาก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ก็ถ้าเราพูดเป็นภาษาตรงเลยก็คือ ดีใจที่ทุกคนช่วย support ทำให้มีงานมีเงินซื้อกางเกงลิง แบบชาลี have กางเกงลิงอยู่เข้าใจกางเกงลิง underwear
Underwear
everybody น่ารักมาก เออ gift for ชาลี ไม่ไม่ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออ
อ๋อ ยังเหลืออยู่
ของผมผมขอพูดสั้นๆแล้วว่าผมผมเป็นเดี๋ยวเราได้เจออีกเยอะแยะมากมายอยู่แล้วให้เขาพูดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเยอะเกินอ่ะ you want speak ลอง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 
Long, long, long.
ลองลองลองเลย
โอ้โห
โอ้
ทุกคนเอ่อจริงๆ thank you so much made made for we Charlie and me thank you so much and um uh believe Charlie and me and uh every day follow Charlie F C Charlie F C Chaimin F C Gamin thank you so much thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้อยไป น้อยไป
ยังกินไม่อิ่ม
too much too much
นี่ กินอยู่กินอยู่นี่ เออกินอยู่เอาไป เออ
อะไรก็ได้
ยาวๆหน่อย
네가 도와줘야지.
อ่าใช่
네가 도와줘야 지.
เด้
อะไรวะ อะไรวะ อะไรอ่ะ
เด้
เออ
나는 한 개가 있어. 나는 한 개가 있다고.
เออ ให้ชาลีแปล เออ
사랑해.
เออ เออ
엄청 사랑해. 너무 사 에
อ่ะขอบคุณทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณ thank you you ด้วย thank you thank you don't don't everything นะ thank you โจเกิม thank you โจเกิม don't everything ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเป็นความสุขก็ไม่รู้จะนานเท่าไหนหรืออะไรเงี้ยวันนี้ก็คือดีใจมากเราคุยกันว่า ยังไงก็ต้องต้องอยากมาตอนแรกว่าจะมากันแบบ ยังไงนะก็คือเห็นครอบครัวเราก็มาด้วยเราก็อยากมามากๆก็ขับรถตู้วนอยู่สามรอบ
จำรถได้จำสีรถได้เห็นอยู่
ผมเนี่ยไม่ได้ผมมาวนมารอบเดียว you know we Charlie drive yeah van we because อะไร because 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 ผมจำได้คุณผู้หญิงบอกว่าให้ซื้อมาแจกคนเลย
โอ้ มีแจกด้วย โอ้ย
ได้ได้ไม่ครบแน่นอนนะครับเพราะว่าแผงมันมีอยู่แค่นี้นะครับ
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย
กิบกิบกิบ your fan
อ่า
เออ
จริงๆ ชาลี want เอฟ ซี for you จริง
อ่ารวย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 
รวยรวยนะรวยรวย กามิน
โอ้โห
ใจเย็นครับ
ใจเย็นเดี๋ยวตก
อ่ะทุกคนอยากเห็นใช่ไหม
ไม่พอไม่ทัน วันนี้มาทั้งหมดประมาณกี่คนนะครับ ร้อยคน คือเกรงเกรงใจมากเพราะว่า ไม่ครบ อยู่สบายสบาย ฮะ ดูนี่ขับรถ
ได้มาเลยฮะได้หนึ่งหนึ่งใบใช่ไหมได้มาหนึ่งใบ อ่ะ อ๋อน้องจะเดินไปหา อ่ะน้องเดินไปหาน้องเดินไปหา เดี๋ยวน้องกลับมาไม่เป็นไร เรารออยู่นี้แล้วกันเรารออยู่นี้ พี่ตั้มมา เออเรามาใกล้ๆเลย เออถอดฟิลเตอร์ไปแล้ว เอ็นดูไม่มีน้ำให้ แอม มันต้องเถิบมาอีกนิดนึงแอมผมเฮ้ยแต่หนังสือการ์ตูนหนังสือหนังสือการ์ตูนน่ารักมากที่ให้เมื่อกี้ เออ เออถอยถอยอีกไหมไปไหนถอยถอยอีกได้ไหมคะ ถอยแอมแล้วก็ รู้สึกรู้สึกเหมือนเมื่อวานรีพีทได้ประมาณทุ่ม หกโมงครึ่งอ่ะ หกโมงครึ่ง แต่แต่แต่ได้ไม่ถึงปกตินะถ้าขอเพิ่ม เออลองลองเช็คหน่อย โอ้โทษ ขยับดีกว่า กลับที่เดิมก่อนที่เดิมก่อน ว่าไง